นี่ผ้าขี้ริ้วงัว เฮาจีกมาจังซี่เพื่อนๆ จ้า นี่ จีกมา นี่ นี่ น้ำแจ่ว นี่ น้ำแจ่ว สบายดีอ้ายน้องที่น่าฮักเบิดสุคน บ่ว่าสิอยู่ใกล้และอยู่ไกล บ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวและฝั่งไทย เพื่อนๆ จ้า มาเด้อ มากินนี่ ຍໍ່ງົວ ຫຼືວ່າຜ້າຂີ້ริ้วงัวจ้ะเพื่อนๆ นี่ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำโบนี่แซ่บๆ เลย พุ้น เป็นพวงซะเพื่อนๆ จ้า พี่ๆ <laughs> นี่เพื่อนๆ มาจุ๊แจ่วบีขมๆ ขมอำลำจ้ะเพื่อนๆ นี่เห็นบ่ ขมอำลำ อันนี้นะ สูตรวิธีเฮ็ดอันน้ำจิ้มแจ่วขม อันนี้ก็เพื่อนๆ สามารถเข้าไปติดตามรับชมได้เด้อ อันโบเคยสอนสูตรไปแล้วเนาะ สูตรนี้นะ สามารถเก็บได้เป็นเดือน 2 เดือนก็ได้ สูตรนี้นะ ผักกับก็บ่ได้มีหยังหลายจ้ะเพื่อนๆ นี่ก็มีหมากอันไซเนาะ หมากไซจีน แล้วก็ผักแพว แล้วก็มะเขือม่วงจ้ะเพื่อนๆ มะเขือม่วงนี่กรอบๆ จ้ะเพื่อนๆ แล้วก็หมากเผ็ดจักหน่วยสองหน่วยสามหน่วยจ้า มาเด้อ มาเด้อ มากินนำโบ ก่อนที่จะไปกินຈຸ໊ຍໍ່ງົວ ຫຼືວ່າอันผ้าขี้ริ้วงัวนี่เนาะ เดี๋ยวโบสิมาขอแก้คาวก่อนจ้ะเพื่อนๆ สุดยอด ชื่นใจเด้อเพื่อนๆ จ้า
อีอุทัยเทวี คางคกชัดๆ
โอเค และส่วนว่าสิแซ่บ สินัว สิอำลำอำลำเพียงใดนั้น ไปซิมพร้อมๆ กันนำโบเลย เริ่ม นี่ผ้าขี้ริ้วงัว เฮาจีกมาจังซี่เพื่อนๆ จ้า นี่ จีกมา นี่ นี่ น้ำแจ่ว นี่ น้ำแจ่ว สุดยอด แซ่บขนาด ขมอำลำอำลำ จีกมาจังซี่ แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มากินนำโบเด้อ บ่ได้กินตั้งโดนละ นี่ เฮาจีกมาจังซี่ จีกมาไว้จังซี่ นี่ นี่ สองตอนโลด <laughs> แซ่บขนาดเลย นี่ สองตอนรส เบ้ากันสองตอนรสว่าซั่นเด้ สองตอนรสนี่นะเพื่อนๆแซ่บ นี่ ผักแพรว ผักแพรวนี่กินกับลาบกับก้อยเข้ากันดีขนาดเลยเพื่อนๆ นี่ จีกมาจังสิ ยองวัวนี่โบซื้อมา ในราคา35เหรียญเนาะอันนี้35เหรียญฮ่องกงก็สิตกประมาณ 35,000 กีบจ้ะเพื่อนๆ ขมอำล้ำอำลำแซ่บขนาดเลย นี่ ลองห่อกินกับมะเขือเบิ่ง จุแจวนี่ เขือ จีกมา ห่อกับมะเขือกินกับแซ่บคือกัน นี่ เสียดายบ่มีผักหลายเพื่อนๆจ๋า ໝາກໄຊ. ແຊບ. ເຜັດ ແລ້ວກະຂີ້ມູກກະເລີ່ມມາແລ້ວເດ້ນີ້. ຟ້າວຫຍ້ຳຫຼາຍ ເຈັບຄາໃຈ. ເຈັບຄາໃຈ.
จีกออกมา กรอบขนาดเลยเนี่ยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวอันนี้มันโบจะเอาไปลวกกินแบบนี้นะ
แก้คาว สุดยอดเพื่อนๆจ๋า คันมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้โบนำเด้อเพื่อนๆ โบฮักเพื่อนๆ หมดทุกคนเด้อเพื่อนๆเด้อ สำหรับคลิปนี้ สบายดี บ๊ายบาย โบฮักเพื่อนๆหมดทุกคนเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย